เป็นทางนี่คือหลักสิบเลยนะ หลักสิบเขาจะออกสองทางนะนี่ เริ่มจาก3ตัวนี้คือ30พอออก1ตัวนี้ออก16พอเข้า6 6ออก62พอเข้า1ออก11นะ พอเข้า6ออก67พอเข้า9ออก91พอเข้า4เห็นไหมงวดที่แล้วก็อยู่ตรงนี้ละ46โป๊ะเชะเลย ทีนี้ ถ้า หวยเขาเชื่อมตัวเก่าก็ไม่เกินที่เราแจงให้แล้ว ถ้าเชื่อมตัวใหม่มีตัวเดียวแค่ตัวนั้นถ้าฉีกตัวใหม่มีแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ผมก็ให้เป็น3ผมกลัวจะเป็น3ตัวบนผมเลยให้เป็นเลขบน ชัดเจนหรือเปล่าให้ดูอีกรอบ30เขาไม่โชว์นะ30เขาไม่โชว์พอเข้า1คือออก16พอเข้า6ออก62พอเข้า1คือออก11พอเข้า6อีกรอบคือออก67พอเข้า9ออก91พอเข้า4คือตัวเมื่อกี้คือตัวไฮไลท์ของเราเมื่องวดเมื่อกี้46งวดต่อไป ให้แนวคิดว่า ตั้งแต่นี้มานี่ หวยจะไม่หลุด เลข2บรรทัดนี้ ส่วนมากจะไม่ค่อยฉีกออก ทีนี้ตัวเป้าเราก็อยู่ประมาณ4ตัวนี้ นอกใช้เตลิดไปเอา0ก็เอา0แล้วแต่
ฮะ
ดูหวยมันจะอยู่แค่2แถวนี้มาตลอดสังเกตดูดีนะ1 6 6 2 6 2 1 1 6 7 9 1 4 6ตัวต่อไปก็ ถ้าเป็นคู่ซ้ำตัวเก่าก็อยู่แถวนี้ถ้าเป็นตัวใหม่ก็มีแค่ตัวเดียวคือ25แล้วบังเอิญเรามาสังเกตดูดีๆนะ3หลักแสน ตัวนี้เป็น7ลวดแล้วมา1 2เป็นตัวเดียวกันแล้วล่างออก4 6ด้วยนะ
ครับ
เห็นไหมน่าคิดน่าคิด
อืม
<laughs> น่าคิดนะ3 3 2 0 8 1 2นะมันผิดกันแค่เลข7กลุ่มเลข7มาแทรกเฉยๆเนาะ ถามว่าจะออกตัวนี้ได้ไหมก็น่าคิดอยู่และ46ตัวเดียวกันด้วย แล้วตัวต่อไปคือ25
ไม่ขึ้นไม่ลงล่างก็ขึ้นบนได้ไหม
ได้
อ่า
ถ้าขึ้นบนก็เป็น725เลขละมือ
ครับ
ถ้า725ออกบนหรือจะเป็นอะไรที่ลงท้ายด้วย25ออกบนนะล่างก็ต้องยึดตัวเก่าตัว คิดว่าก็ตามที่เราเขียนให้อ่ะ อาจจะเป็น29ตัวเต็งเลยก็ได้
ครับ
29อาจจะเต็งเลย2บน2ล่าง
อืม
บนออก25ล่างออก29 725 29แบบนี้หรือ59แบบนี้ไม่เกินนี้ เลขล่างไม่เกิน4ตัวนี้ บอกใบแล้วนะ
อืม
ก็อยู่ในอาจารย์แม่เราแล้วก็ตัวเลขแกงมีตัวที่ผมไม่ได้เขียนตัวเดียวคือผมไปเขียนเป็นเลขบน25 725ก็ไปนี้ใครไม่ชอบ7ก็เอา9หรือจะเอาตัวเก่ามา825ก็ได้ หวยออกได้ตัวเก่าได้มาตัวเก่ามา2ตัวเติม5ไปก็จบอ่ะ
ครับ
สั้นๆและหลัก แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นบันไดนี้ คือมันมีแนวคิดของผมอยู่แต่ว่าแนวคิดผมจะไม่บอก นะครับเพราะว่าผมจะเจาะของผมเองอะ แต่ว่าในใจว่าโอเคแล้วล่ะ บางครั้งเลขละเมอผมอาจจะมานะงวดนี้
อือฮึ
นะเลขละเมอผมอาจจะมานะ ละเมอ2 ปีแล้วนะมาอีกงวดนี้ <laughs> เบื้องต้นนะผมบอก เห็น46แต่ไม่ได้ซื้อจะอ่านบางครั้งก็โอเคนะประมาณนั้นแหละเราให้ไวเกินไปอะ
ใช่
เหตุผล ให้ไวเกินไปแล้วมันจืด <laughs> อันนี้เราก็ให้ไวนะบางเลขอะบางคนไม่สนใจจืดแล้ว แต่ตามคือหวยนะมันจะถูกพร้อมกันมันยากมากนะครับก็ต้องรอไม่งั้นเอาเนาะไฮไลท์เลยเนาะ เอาไฮไลท์เลยดีกว่า โอ้คุณโสภาบอกมีความหวังก็ นี่แหละ ทำไมผมถึงทำจุดนี้เพราะหนึ่ง ในเมื่อเราไปถามเขาฝันนะเขาฝันได้เลขแดงจึ้งครึงพอนะ ไปถามเขาก็ไม่ตอบคุณเลขเคลื่อน ปะ ด้วยความที่จะทำไม ถามแล้วไม่บอกเรากลัวแต่เราถูกหวยแต่เราคิดเอาเอง สะสมมันเรื่อยมันก็ถูกมาเรื่อยนะ แต่10 ปีแล้วมั้ง มาจนแอดชัดได้เริ่มมาทำคลิปนี่แหละทั้งคุณโจ้เนาะ ก็ เริ่มมาบอกแนวทางแนวคิดนี่ก็รู้สึกมันจะแม่นนะ ถ้าคนดูมานานแล้วจับเองจับใหม่ๆมันจะแม่นมาก ถ้าผมมันจะคิดเยอะเกินไปคิดคิดคิดไปแล้วผมแยกไม่ออก ถ้าจับช็อตสั้นๆแรกๆมันจะแม่น นะครับอยู่ประมาณนี้ เลขรถเพื่อน48 48 28 28มาอีกก็ได้นะเอาแน่ไม่ได้นะ ก็เพราะก็ถือว่าตัวเก่ามา2ตัวอาจจะเป็น ตัวเขาใช้ประจำก็ที่จำได้ก็น่าจะเป็น328หรือเปล่า ที่เขาใช้ประจำนะตัวนี้เป็นสูตรประจำเขา328 428นี่แหละอยู่ประมาณนี้ ได้ อ๋อวันที่13
ตุลา
อ๋อเกี่ยวกับ รัชกาลที่9เนาะสวรรคตน่าจะเกี่ยว ก็ แม่ผมก็หลัง ในหลวงอยู่เดือนหนึ่งนะครับช่วงนั้นผมก็แย่มากอ่ะ พอหลุดจากนั้นมาก็โอเคละเอาเนาะ พร้อมยังอ่ะนะไฮไลท์เด้อตอนนี้ไฮไลท์ ให้ดูกรอบสี่เหลี่ยม จะมี2จุดรวมกัน เหตุผลว่าทำไมผมถึงมาเอากรอบนี้ผมไม่บอก แต่ ผมจะชี้บันไดสั้นๆให้ดูว่า ความน่าจะเป็นแล้วก็มันไปรวมแบบว่า ไปรวมแนวคิดของเราว่า อาจจะมีตัวเก่ามา2ตัว นะ ถ้าสมมติตัวเก่าไม่มาหวยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดตัวเก่ามา2ตัวหวยก็จะอยู่ตรงนี้นะให้ดูนะ ต้นกรอบสี่เหลี่ยมก่อน นะ และจะแนะวิธีว่า เอาช็อตสั้นเลยเริ่มจาก8 8ตัวนี้ออก8 2 3ตัวแล้วงวดต่อมา ก็มาออก78แต่ไม่มีหลักร้อยมาให้ มันห่างมากเลย747แต่เป็นออก78แล้วงวดต่อมาก็ เป็น12แล้วงวดต่อไปก็คงไม่เกินแถวนี้ นี่ ตัวเก่ามาพ่วงหน่อยก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ให้ไปลองไปไล่ช็อตสั้นๆดูแล้วเอาในกรอบนะเอาในกรอบนะ ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าหลักร้อย ถ้าไม่อยู่ในนี้ก็ต้องมีข้างนอกแต่ผมไม่บอกที่มาว่าไปยังไงนะ นะชัดเจนเนาะชัดเจนเนาะดูนะ ไล่อีกรอบ782แล้ว78แล้วก็คันรับทะแยง12ตัวต่อไปก็คงไม่เกินแถบนี้นะ นอกจากเขาพ่วงออกมานี้บ้างเนี่ยมันมีแนวมันอยู่นี่ ทำไมผมถึงให้375ก็ เนี่ยอาศัยมันพ่วงเลขหลักร้อยอยู่แถวนี้เข้าไปในนี้ ถ้าออกเบิ้ลก็ไม่เกิน น่าคิดอยู่อีกตัวหนึ่งคือผมไม่ได้เขียนหรอก แต่ชี้แวกให้ดูว่ามีแนวทางว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่ประมาณ377ได้อยู่ประมาณนี้นะ นี่น้องคิดนอกมุมนิดหน่อยก็ได้ นะครับแต่
คิดนอกกรอบคิดนอกกรอบ
เบื้อง ต้นก็อยู่ในกรอบบางคนก็จับนอกกรอบถูกนะบางครั้ง
ครับ
นะ
คิดนอกกรอบ
นี่ตัวนี้ น่าคิดอะตัวนี้น่าคิดมากเลยใครจะตีกลับอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่า ผมว่าเลขมันจะคอยมาข้างล่างก็ใครจะชอบ15ก็ได้15ก็ ตัวหลักร้อยน่าจะเปลี่ยนบ้างล่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวเดิมที่เขาใช้คือ915อะไรแบบนี้ หรือ51ก็ได้นะ651อะไรเราเคย โอ้ถ้ามาออกจุดนี้มีโอกาสที่จะออก8หลักแสนมาเยอะนะ อันนี้ กรอบแรกเนอะ